เรื่องที่สิบเอ็ด แค่กระพริบตาก็ตายได้ ที่มณฑลฟู่เจียน มีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเป็นคนดีมีศีลธรรม เขาไม่กินเนื้อสัตว์ใดๆเลย แต่ภรรยาเขาช่างตรงกันข้ามราวกับสีขาวและสีดำ เพราะนางมีนิสัยชอบฆ่าสัตว์ชอบกินเนื้อสัตว์เป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง ภรรยาของผู้ใหญ่บ้านตั้งใจจะจัดงานครบรอบวันเกิดของตน นางจึงสั่งให้พ่อครัวนำเอาหมู แพะ เป็ดไก่มาขังกรงไว้ เพื่อฆ่าเป็นอาหารเลี้ยงเพื่อนฝูงในวันรุ่งขึ้น เมื่อผู้ใหญ่บ้านกลับมาถึงเห็นสัตว์มากมายถูกกักขัง ต่างยืดคอออกจากกรงส่งเสียงร้องดังระงม เขารู้สึกสงสารจับใจจึงเข้าไปพูดจาขอร้องให้ละเว้นชีวิตสัตว์เหล่านั้นเสีย แต่ภรรยาผู้มีจิตใจหยาบกระด้างกลับปฏิเสธอย่างแข็งกร้าว ตกกลางดึกคืนนั้น ภรรยาของผู้ใหญ่บ้านก็ฝันไปว่านางเดินเข้าไปในห้องครัว เห็นพ่อครัวกำลังจะฆ่าหมูแล้ว ฉับพลันทันใด เพียงแค่กระพริบตา จิตวิญญาณของนางก็ถูกดึงไปสิงอยู่ในตัวหมูอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พ่อครัวจับหัวหมูและเอามีดที่คมกริบเชือดคอทันที เลือดสดๆไหลออกมา วิญญาณของนางในร่างหมูดิ้นทุรนทุรายร้องอย่างเจ็บปวดสุดเสียง แต่คนทำครัวทั้งหลายกลับมองไม่เห็น และไม่ได้ยินเสียงร้องของนางเลย มิหนำซ้ำยังเอาน้ำเดือดมาเทราดจนทั่วตัว แล้วลอกหนังแล่เนื้อสับกระดูกเป็นชิ้นๆ ทุกครั้งที่มีดสับลงบนก้อนเนื้อและกระดูกหมู มันช่างเจ็บปวดทรมานสุดที่จะบรรยาย จนหมูทุกตัวถูกสับจนหมดแล้ว แต่จิตวิญญาณของภรรยาผู้ใหญ่บ้านก็ยังไปไหนไม่ได้ พอนางกระพริบตาก็ถูกจับเข้าไปอยู่ในตัวแพะ ไก่ เป็ด เป็นดังนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งสัตว์ทั้งหมดถูกฆ่าไม่มีเหลือ ภรรยาผู้ใหญ่บ้านก็ตกใจตื่นขึ้น ใบหน้าซีดเผือดตัวเย็นเฉียบ เหงื่อโซมกายแล้วตะโกนร้องโวยวายว่า ไม่น่าทำแบบนี้เลย ไม่น่าทำแบบนี้เลย ในงานวันครบรอบวันเกิดปีนั้น นางจึงงดเลี้ยงโต๊ะฉลอง หลังจากนั้นแล้ว ภรรยาของผู้ใหญ่บ้านก็เปลี่ยนไป และหันมากินเจตามสามีไปจนตลอดชีวิต